มาอัปเดตกันต่อกับเรื่องราวของลิซ่านะครับ ก่อนที่เรานั้นจะไปดูชุดเซอร์ไพรส์ในคอนเสิร์ต Deadline World Tour ที่กรุงเทพวันแรกกัน ชุดของลิซ่าถูกจัดอันดับอีกหนึ่งครั้งแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นชุดของลาบูบูที่ขึ้นคอน World Tour ที่ลอนดอน ล่าสุด W Magazine นะครับเขาได้จัด สิบสาม ไอเดียชุดฮาโลวีนสำหรับแฟชั่นตัวยงในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ลุคไหนที่ถูกใจ ลุคไหนที่จะกลายมาเป็น inspiration ให้กับฮาโลวีนปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่ง สิบสาม ลุคนี้นะครับ ตัวแฟชั่นตัวท็อปทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเดินออกมาจาก Paris Fashion Week ต่างๆ หรือว่าจะเป็นการขึ้นพรมแดง การเดินเลิศๆของตัวแม่ต่างๆ หนึ่งในนั้นลิซ่าของเรานะครับ ได้ส่งชุดลาบูบูเข้าไป เป็นหนึ่งใน สิบสาม ชุดที่เก๋ไก๋แล้วก็ไอเดียสุดเจ๋งของฮาโลวีน ทาง W Magazine นะครับเขาบอกว่าฮาโลวีนปีนี้น่าจะมีลาบูบูเดินไปเดินมาเยอะมากๆเลยตามท้องถนน ซึ่งการเริ่มต้นคอสเพลย์ลาบูบูนี้มาจากลิซ่า การเพิ่มความคิดสร้างสรรค์ให้กับชุดที่น่าจะได้รับความนิยมมากที่สุดเลยในตอนนี้ ชุดอาจจะดูซับซ้อน แต่ในความเป็นจริงแล้ว มีแค่ผ้าคลุม คอเซ็ตกระโปรงขาสั้นและรองเท้าบูท Converse สีชมพู ก็เพียงพอแล้วกับการแต่งกายเป็นลาบูบู และมาพร้อมกับหน้ากากลาบูบู และมีเจ้าตัวน้อยมินิลาบูบูห้อยเอาไว้ที่เข็มขัด แค่นี้คุณก็จะสามารถเสิร์ฟ Pop Mart ที่ผสมผสานความเป็นเจ้าหญิงเพลงป๊อปเหมือนกับลิซ่าในตลอดระยะเวลาของวันเฉลิมฉลองเทศกาลฮาโลวีน อินเตอร์น่าจะแต่งเป็นน้องลาบูบูกันเยอะมากเลยนะครับในช่วงฮาโลวีนนี้ เพราะว่าลิซ่านั้นได้มีการฉุดเอาไอเดียความคิดแต่งกายคอสเพลย์เป็นตุ๊กตาต่างๆ แหวกการแต่งกายเป็นน้องผีแต่งกายเป็นวิญญาณ มาแต่งกายเป็นตุ๊กตากันดีกว่า ลาบูบูคือหนึ่งในลุคที่กำลังจะได้รับความนิยมสูงสุดเลยในปีนี้ของฮาโลวีน สองพันยี่สิบห้า เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามารอดูชุดที่ประเทศไทยกันดีกว่า ยิ่งพี่เลนนิสแล้วก็ลิซ่า spoil เอาไว้แบบนั้นอีกด้วย มันจะกลายเป็นหนึ่งในชุด World Tour Asia ที่ดีที่สุดแน่นอน มารอลุ้นกันครับ ประมาณ ห้าหก โมงมีการเริ่มต้นขึ้นเราจะมาอัปเดตข้อมูลความเคลื่อนไหวในฝั่งของหน้าจอคอมกัน